ลอตเตอรี่ขยับราคาพุ่งสูงใบละ 150 บาท หลังจากนางเปรมจิตเชิดชูหรือป้าน้อย พนักงานแม่บ้านของห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ประจำวันที่ 16 ธันวาคม หมายเลข 201303 จำนวน 1 ใบ รับเงิน 6 ล้านบาท เปิดเผยถึงความเชื่อที่ทำให้ถูกรางวัลว่า ให้ดูสลากใบที่มีตัวการ์ตูนเป็นรูปผีน้อย หรือกบไชยาที่มีอยู่ในสลาก เนื่องจากเคยดูคลิปใน TikTok ที่มีคนบอกในคลิปว่าลอตเตอรี่ที่มีรูปผีน้อยกับกบไชยาจะถูกรางวัลตามข่าวที่ได้เสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุด ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจแผงค้าสลากย่านถนนวิภาวดีพบว่าผู้ค้าบางรายจะแยกสลากที่มีรูปตัวการ์ตูนผีน้อยกับกบไชยาออกมาไว้ต่างหาก พร้อมกับขึ้นราคาไปสูงถึงใบละ 150 บาท ผู้ค้าบางรายไม่ได้แยกไว้ แต่หากมีลูกค้าซื้อก็มักจะพูดติดตลกว่าขอตรวจดูก่อนมีผีน้อยกับกบไชยาหรือไม่ เนื่องจากขณะนี้ราคาขยับพุ่งสูงเป็นอย่างมาก หลังจากป้าน้อยถูกรางวัลที่ 1 จากสลากรูปดังกล่าว แต่ผู้ซื้อสลากบางรายก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริง โดยระบุว่าคนจะถูกรางวัลซื้อรูปอะไรมันก็ถูกผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าสำหรับราคาลอตเตอรี่ใบเดียวนั้นทุกแผงจะขายที่ราคา 100 บาท เนื่องจากผู้ค้าอ้างว่าไปรับมาก็ต้นทุน 94 บาทกว่าแล้ว ส่วนลอตเตอรี่ชุด 2 ใบจะอยู่ที่ 200 บาท หากเป็นเลขที่จะขยับราคาขึ้นไปตามลำดับ ส่วนลอตเตอรี่ชุด 5 ใบ ราคาขยับพุ่งไปที่ 700 บาท จากเดิมขายอยู่ที่ 500-550 บาท โดยผู้ค้าอ้างว่าขณะนี้รวมชุด 5 ใบยากมากขึ้นทั้งนี้พบว่าลอตเตอรี่ผีน้อยกับกบไชยา ราคาพุ่งสูงถึงใบละ 150 บาท และหายากมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว .com